สวัสดีครับ โอ้หัวฟูเลย นี่ก็เจอผมนะครับ สยามเก่งนะครับ ก็วันนี้ก็มา นะครับ เอาคัน 64 ครับ Battle Dot มาเดินหนอนเล่นนะครับผม นี่ก็เป็นหมายนะครับ หมายที่ผมมาประจำครับ มันจะเป็นคลองน้ำออกจากอุตสาหกรรมนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะได้ตัวไหม วันนี้ก็เป็น STEEZ AIR นะครับ เป็น DAIWA STEEZ AIR นะครับ แต่งนิดหน่อยนะครับผม แล้วก็คัน Black Hand Dot 64 นะครับ ยาง6ฟุต6นะครับผม สาย PE 0.8 นะครับ เดี๋ยวมาลองดูว่า จะโอเคป่ะวันนี้ ครับผม เหยื่อที่ผมใช้วันนี้ก็จะเป็น ชงสลาตันนะครับ กับเบ็ด 1O นะครับผม ล็อก stopper นะครับ ประมาณนี้เลย จะให้ตัว stopper ได้นิดหน่อย นะครับ กับตะกั่วประมาณ 1 กรัมนะ ก็เล็กๆนะครับผม น่าจะ1 กรัมอะผมจำไม่ผิดมันเล็กมากนะ แบบเอาแค่มันตีออกนะครับ รวมเหยื่อก็ประมาณสัก 3-4 กรัมนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวครับ ใส่หน้า 0.6 นะ นี่ เอาพอวัดติดพอนะเบรกตึงมากนะครับ เดี๋ยวจะขาด โอเคครับ ท้ายคันมันสั้นดีนะครับ ชอบมากตัวนี้ครับ ตะกั่วที่ใส่ก็ไม่หนักมาก ให้มันเดินผิวน้ำได้นะ ไม้แรกนะครับ วันนี้น้ำค่อนข้างที่จะ ปกหน่อย ตามมากัดนะครับมีตัวตามครับมีคลื่นตามเลยนะครับผม มีตัวตามนะครับผมเดี๋ยว ลองมาอีกวันนึงครับ มีตัวตามมาเมื่อกี้นะครับ หายไปเลยนะครับ เดี๋ยวเดินใต้น้ำดูนะครับมีตัวตามนะครับผมเมื่อกี้ นั่นครับมีตัวกัดนะครับ กัดไปแล้วนะครับผมส่งสายนะครับผม ผิวน้ำไม่เอาเราก็ต้องเล่น นะครับ เช็คสายครับ ยังอยู่ครับยังอยู่ครับ สายเล็กนะครับเดี๋ยวผมจะวัดเลยนะครับผม นี่เรียบร้อยอยู่ครับ นะผม ร้อยครับ เรียบร้อยครับผม เลยครับ ช็อตโอ้ย โอ้โห โทรศัพท์ โอ้โห เฉีย ตกโคลนนะครับ เย็ดแม่ โอ้ โคลนลึกด้วย โอ้ มันเลยกู เรียบร้อย โทษ โอ้ กลับบ้าน เขาเป็นห่วงลอกนะครับ โอ้โหโดดอีก อย่าหาเลยสัตว์ หาตัวเองชิบหาย ปากแตก นะครับ เดี๋ยวตะวัน มัน มา คอนเทนต์เลยกู ยอดนะครับ ก็น่าจะบันทึกไว้ หมด โอเคครับ สุดยอด โอ้ ตกน้ำครับ เละตุ้มเป๊ะเปียก แม่งไอ้โทรศัพท์กู เป็นไงบ้างครับโทรศัพท์ โอ้โทรศัพท์ครับ โอ้ยังรอดนะโทรศัพท์ยังรอดนะ โอ้ย โทรศัพท์ เปียกครับ คอนเทนต์เลย นะครับผม นี่แหละคลิปหนึ่งคลิปมันไม่ง่ายนะครับ กว่าจะได้คลิป โอเคครับ ดูปลาก่อนนะ เอ้ยตัวสวยนะ